ใครที่กำลังหารองเท้าแนว casual แต่งตัวง่ายๆ เอาไว้ใส่สบายๆช่วงซัมเมอร์ วันนี้ผมมีรองเท้าอีกรุ่นที่อยากแนะนำให้ทุกคนมีเอาไว้สักคู่มากๆ นั่นก็คือ New Balance mr ห้าสามศูนย์ ที่เพิ่งวางขายในไทยอย่างเป็นทางการไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งมันเป็นรองเท้าที่ผมอยากได้มาพักใหญ่ละ แต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสของจริงตัวเป็นๆสักที วันนี้จะได้รู้แล้วว่าตัวจริงเนี่ยมันจะสวยเหมือนกับที่เคยเห็นในรูปหรือเปล่า ไปดู ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ New Balance ประเทศไทยมากนะครับ ที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้เราได้ดูกัน จริงๆแล้ว New Balance ห้าสามศูนย์ เนี่ยก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะ เพราะมันออกวางขายในต่างประเทศมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ละ ถ้าใครติดตาม New Balance ก็น่าจะพอเคยเห็นกันบ้าง ซึ่งตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยมันก็ได้รับความสนใจประมาณนึงเลยนะ ไม่ว่าจะในเมืองนอกหรือที่เมืองไทย และเห็นว่าที่เกาหลีเนี่ยฮิตมากเลย ด้วยความที่หน้าตามันดีมีศิลปินดาราใส่เยอะ บวกกับราคาอยู่ในระดับที่คนส่วนใหญ่จับต้องได้ คนไทยที่อยากได้ตอนนั้นก็แห่ไป pre มาใส่กันจำได้ว่าช่วงที่กระแสดีๆเนี่ยมีขึ้นไปถึง ห้าหก พัน ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมรุ่นนี้ถึงไม่มีเข้ามาขายในไทย เพราะถ้าเข้ามาตอนนั้นมันต้องขายดีมากแน่ๆอ๋อและผมว่าอีกเหตุผลที่มันได้รับความนิยมมากๆ น่าจะเป็นเพราะกระแส เก้าสิบ ที่กำลังมาแรงในช่วงนั้น ซึ่งรุ่นนี้มันก็ให้กลิ่นความเป็นปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน ได้แบบเต็มๆเลยนะ เข้าใจว่ามันเป็นรองเท้าที่เรโทรมาจากรองเท้าวิ่งในยุคนั้นจริงๆด้วย แต่อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจประวัติของรุ่นนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ที่มีออกมาวางขายในไทยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนา จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ซึ่งสีเทาเหลืองกับสีเหลืองล้วนเนี่ยเป็นสีที่ผมเล็งไว้พอดี วันนี้ก็เลยจัดมาสองคู่เลย ใครอยากรู้ว่าใส่แล้วออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดู on feet ท้ายคลิปนะครับ จริงๆแล้วสีของรุ่นนี้มันมีอีกเยอะมากนะครับ อีกสีที่ฮิตมากๆก็คือคู่สีขาวที่ตัดกับสีเงินและสีกรมท่า ใครที่ยังไม่ถูกใจกับสีที่มีวางขายในตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาอีก ยังไงก็รอติดตามกันได้ที่ Facebook ของ New Balance นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาแกะดูคู่นี้กันดีกว่า อ่ะมาดูจุดเด่นๆของรองเท้าคู่นี้กันเลยดีกว่า อย่างแรกคือวัสดุที่ใช้ในส่วน upper หลักๆก็จะเป็นผ้า mesh สลับกับหนังสังเคราะห์ที่ช่วยทำให้รองเท้าอยู่เป็นทรง ซึ่งผ้า mesh ที่ใช้ในรุ่นนี้จะเป็นผ้า mesh รูใหญ่ น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดีมากๆ โดยเฉพาะบริเวณช่วงกลางเนี่ยแทบจะ see-through เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าคู่นี้เหมาะกับหน้าร้อน ต่อมาคือลิ้นที่หนานุ่มกำลังดีไม่บวมหรือไม่บางจนเกินไปทำให้ fitting ของรองเท้าคู่นี้มีความเบาสบาย แต่ก็ยังรู้สึกปลอดภัยกระชับและแน่นหนา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ จากนั้นในส่วนของพื้นโฟมชั้นกลางจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Absorb ซึ่งให้ความนุ่มกำลังดี แม้จะไม่ได้มี rebound ดีเท่ากับรองเท้ารุ่นใหม่ๆ แต่ในการใช้งานทั่วไปแบบ casual ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียว รู้สึกถึง support ที่พอเหมาะ เพียงพอให้การเดินเที่ยวเล่นรู้สึกนุ่มสบาย นอกจากนั้น shank plate บริเวณ midfoot ยังช่วยเพิ่ม stability ให้รองเท้าคู่นี้มีความมั่นคงที่ดีเยี่ยมอีกด้วย รวมๆแล้วผมว่าเป็น combination ที่ดีเลยนะ แม้ดีไซน์ภายนอกมันจะดูเยอะและเฟี้ยวฟ้าวไปหน่อย อาจไม่ค่อยถูกใจสายมินิมอลหรือคนที่ชอบอะไรเรียบๆ แต่พอเอามาใช้จริงเนี่ยมันแต่งตัวง่ายกว่าที่คิดเยอะมาก ไปได้กับแทบทุกสไตล์เลย เป็นอีกคู่ที่สามารถเป็น everyday shoe ไว้ใส่สบายๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากได้เลย ใครสนใจก็ไปเลือกดูกันได้ที่ New Balance Concept Store สาขาต่างๆ แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกไปลองเองที่หน้าร้าน คู่นี้ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ใครอยากได้สีไหนก็กดไซส์ปกติของตัวเองได้เลย แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าของเนี่ยมาแค่สีละไม่กี่คู่เอง ถ้าไม่อยากพลาดก็รีบกันหน่อยนะครับ New Balance mr ห้าสามศูนย์ ทั้ง สี่ สีมีวางขายแล้ววันนี้ที่ New Balance Concept Store และ Super Sport นะครับ โดยราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าโอเคมาก ๆ เลยนะสำหรับรองเท้าคุณภาพระดับนี้ และแม้ว่ามันจะเป็นโมเดลที่มีอายุปีกว่าแล้ว แต่ด้วยกระแส New Balance ที่มีอยู่ในตอนนี้ ซึ่งไม่ได้ฉาบฉวยเหมือนแบรนด์อื่นๆ ผมว่าคู่นี้น่าจะใส่เท่ๆไปได้อีกพักใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นราคา สามพัน ต้นๆเนี่ยคุ้มซื้อเถอะ แม้ว่ากระแสของพวก bulky dad shoe เนี่ยจะจบไปนานแล้ว แต่ New Balance ก็ยังต้านทานกับเทรนด์ที่เปลี่ยนไปแบบที่แบรนด์อื่นทำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ไม่ว่าจะหยิบมาใส่ตอนไหน ก็ไม่เคยรู้สึกว่าเขินหรือตกยุคเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมี New Balance หรืออยากลองแต่ยังไม่อยากลงทุนกับรุ่นแพงๆ คู่นี้เป็นอีกคู่ที่ผมว่าน่าสนใจ และมี potential จะทำให้หลงรักแบรนด์นี้ได้ เป็นรุ่นที่เหมาะกับการเข้าสู่วงการ และควรจะมีเอาไว้ใส่หน้าร้อนจริงๆ สุดท้ายนี้ก่อนจะไปดู on feet ก็ฝากกด Like กด subscribe และกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย